เอ้ยทำไมต้องแอบเสียงด้วยอ่ะเอ้ยยิดแม่
เยี่ยมน้ำเสียง
โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ WarZ สมัครใหม่ได้อะไรบ้างรับของฟรีไม่ใช่ไอชิบหายวันนี้อยู่กับ WarZ-YulGangZ นะครับผมนะอ่านยูแก๊งแม่งก็ได้ไอชิบหายนะครับผมซีซั่น3นะครับผมนี่นะ มาไม่ต้องดูอะไรมากนะนี่สมัครใหม่แจกของรู้ไว้แค่นี้พอไอ้น้องนะครับผม กูจะรีบไปเกณฑ์คนนะเมื่อกี้เจอเด็กไม่ได้อัดไว้เฮ้ยเอาใหม่นะครับผมวันนี้ภารกิจที่เราจะทำปิดเพลงก่อนไอชิบหายภารกิจแรกนะที่อะไรเนี่ย ภารกิจแรกของเรานะครับผมวันนี้นะภารกิจหลักเลยวันนี้ที่ต้องทำให้ได้นะทำไมมันสำเร็จเดี๋ยวค่อยไปภารกิจอื่นนะภารกิจของเราก็คือ ทำให้เด็กมันเชื่อกูเป็นแอดมินมาแจกของฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับผมอยากได้ของไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยากได้ของบอ
อยากได้ครับ
ไม่ต้องมาเนียนทำเป็นพูดอย่างนั้นหรอกแหมยิงกูมาหลายห้องแล้วเนี่ยกูไม่แจกสักห้องเลย
มีใครอ่ะ
เฮ้ยเคยแบบเวลาลงเซิร์ฟจะมีเสียงหล่อๆไหม
เคยครับ
แบบ อะไรนะเจ็บใจโดนไก่ยิงอะไรเงี้ยโดนไก่ยิงอะไรเงี้ย เคยได้ยินนะ เคยได้ยินนะ คุณนะคุณยัง
อะไรนะ
มึงไม่ฟังกู
ฟังแล้ว
มึงไม่ฟังมึงตั้งใจฟังดิ เคยได้ยินแบบนี้ไหมเจ็บใจโดนไก่ยิงอ่ะเคยได้ยินนะ
ตั้งใจฟังแล้ว เฮ้ยเสียงโคตร
ไอ้เหมือนนะเหมือนนะ
เหมือน
คุณยัง
คุณละ
คุณแล้วก็ยิงกูหลายคนละเนี่ยอยากได้ของไหมครับ
อยากได้ครับผม
โอ้อยากได้ครับผมนะคะไหนบอกท่านผู้ชมที่เราไม่ได้เตรียมกันมา
เราไม่ได้เตรียมกันมานะครับผู้ชม
ไม่เชื่อตรงเสียงมึงเนี่ยแหละ
ไม่ต้องเชื่อก็ได้เนาะ
ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะไหนมึงต่อย
ไหนอะของอะไหนของอะ
อะไรล่ะมันจำได้ง่าย ๆ ได้ยังไงเล่าแม่
แล้วจะให้กูทำอะไรอะ
อยากทำอะไรถึงทำอะไรให้ผมพอใจคุณได้ไปเลย
แล้วจะทำอะไรอะ
คุณกล้าเทรดของให้ผมเปล่า
กล้าครับ
เฮ้ยมันกล้าวะ
กูกล้าอยู่แล้ว
เฮ้ยของดีปะเนี่ย
มาให้ของดีให้ของดี
เฮ้ยคนจริงว่ะ
คนจริงอยู่แล้ว
ดีเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวก็ดีปะล่ะ
เฮ้ยมันจะดีเหรอ เฮ้ยมันต้องมีดีกว่านี้
อ๋อนี่ไง
โอ้ยดู เฮ้ยมันให้จริงปะวะเนี่ยมันไม่ให้ ว่าแล้ว
เอาปืนนี้ไปเล่นพอปืนนี้ไปเล่นพอ
โอ้โห damage นะฮะกูยิงมึงจะตายไหมเนี่ย
เม็ดเดียวกูตายปืน
โม
ลองยิง โอ้
เห็นไหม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 
เอ้ยไหนไหนไหนตะโกนแบบดังๆให้ฟังหน่อยอีแมมอ่ะอีแมมอ่ะ
อีแมมแม่งตายควาย
เฮ้ย บอกว่าแอดกอฟแอดกอฟได้แอดกอฟดิได้แอดกอฟดิ
แนทชื่ออะไรนะ
แอดกอฟแอดกอฟแอดกอฟ
แอดก๊อฟเหรอ
ด่าดิด่าดิ เออด่าเลย
แอดก๊อฟไอ้เหี้ยเป็นไงเป็นไง
เอ้ยด่าไปแบบด่าแรงๆดิ
ไอ้เหี้ยก๊อฟไอ้ควายขอโทษนะขอโทษแอดขอโทษขอโทษ
ไปเลยกูไม่เอามึงไว้แล้ว
เฮ้ย ใครคือก๊อฟวะ แอดเหรอแอดมินอ่ะไม่เคยบอกกูเลยแอดมึงชื่อก๊อฟปะเนี่ย ก๊อฟแฟนฉันพามนั่นแจ็ค กราบสวัสด
อย่าเล่นชื่อฉันบางแล้วกัน
ี เออสุดยอดไปเลยครับพี่ โอ้โหสุดยอด
ไอ้ก๊อฟ
หมดจะได้กี่บาทวะ
เอ้ยกี่บาทพี่กี่บาท500พี่เอาไปเลยผมถึงบ้านเลย แตกในแตกนอกได้หมดพี่500
เฮ้ยอะไร
500 เฮียอะไร
ทำไมเสียงมึงสนุกจังวะ
เออทำไมเสียงมันสนุกจังวะไอ้สัตว์เอ้ยใช่ใช่ใช่
<laughs>
เอ้ยทำไมต้องแอบเสียงด้วยอ่ะเอ้ยยิดแม่
เยี่ยมทำเสียง
ชื่อ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยให้มันพูดให้มันพูดดิให้มันพูด
เสียงมันโคตรเท่
ยังเหมือนพี่ด่ามาลีเลย
มันมานี่มันหลุดโปรแกรมทำเสียงมา
ไอ้เย็ดแม่มาลีไอ้หิแตกไอ้สัตว์เด็กเหี้ย
โคตรฮาแบบโคตรฮา
ตีกูดิตีกูตีกูดิตีกูดิ
เฮ้ยพูด
อะไร
ดิมึงพูด
เฮ้ยเคยได้ยินนะคนได้ยินนะลูกอีแหม่มลูกอีแหม่มลูกอีแหม่มเคยได้ยินนะ
เอ้ย
เออแม่แม่ไงควายเด็กเหี้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
โคตรฮา
ปักสวยพี่สวย ปักสวยพี่สวย
ครับเล็ก
ปักสวยพี่
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
สวยพี่สวย
มึงคือเลเซนใช่ปะ
อะไรอะไรนะอะไรนะ
ใช่ไหม
อะไรนะ
เฮ้ย
อะไรนะอะไรนะ ว่าไงพี่ว่าไงพี่
เสียงโคตรหล่อ
ใช่ปะ
พี่หล่ออยู่แล้วไอ้น้อง
มึงไม่แม่หล่อ
เปล่าผมนี่
ว่าไงว่าไง
ผมนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยแอดก๊อฟยิงกูไม่แตกไอ้ควายเอ้ย
เอ้ยแอดกากแอดกาก แอดไอหี
เฮ้ยมันสั่งโทษ
แอดเฮ้ยใครว่าแอดใครว่าแอดใครว่าแอดวะบอกกูดิ
มาลีดิ
ด่าว่าอะไรด่าว่าอะไร
มีตีเราด้วยด่าว่ายี่แม่เราด้วยเลขเก้า
เฮียแมมไอสัตว์ กูกลัวเปล่าไอแมม
มึงมาสร้างความบันเทิง
ลูกแบบนี้ลูกแบบนี้
เฮ้ยแตก
ลุยแบมลุยแบม แล้วนี่มีเด็กหน้าหีวิ่งออกไปหนึ่งตัวครับเด็กหน้าหีตายไปหนึ่งตัวครับผมโอ้โห เด็กหน้าหีตายไปแล้วครับกูดูดเลยกูดูดกูดูดกูดูดกูอิ่มกูอิ่มกูอิ่มขอบคุณครับ กูยังไม่ได้ดูดเลยไอ้สัตว์
จะตลกไปไหนวะ
เออจะตลกไปไหนวะไอ้ควาย
กระโดดดิไอ้เหี้ยตัวนี้กระโดดดิ
กูโดดอยู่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  อะไร โอ้โหตอนแรกใช่ไหมโหนายไม่ให้ของเราอ่ะเราน้อยใจ
ไม่ที่เรา
ขอของหน่อยขอของหน่อย
ดาราของปีนี่บอกไอ้สัส
เฮ้ยขอของหน่อยของเฟยของ
พระภาคกันมาทำมิตร พระภาคกันมาทำมิตรไอ้เหี้ย
โคเชีย
ฮัลโหลเอาไปเนี่ย
โหล
เอาว่าพี่ว่า
มันจะให้ของ
ไหน
ข้างหลังมึงอะไอ้สัส
พี่เอามาไหน
เจ้าอะไร
เอาอะไรก็ได้พี่ผมไม่มีของ
กูก็ไม่มีอ่ะ
เอ้าไอสัตว์
ไอ้กอฟพี่
เอาที่กูมาเอาที่กูมาเฮ็ดเอาที่กูมา
มึงเอาลูกมึงด่าลูกแบบลูกแบบดิ ไอ้กอฟ
โอ้โหพี่ขอบคุณครับพี่ให้จริงไหมเนี่ย ขอบคุณครับพี่
ฮาเกต
เฮีย
เอออาเกต
อะไรพอใจ ขอบคุณครับ ครับ
ฮาเกตฮาเกต
เนี่ยไม่ให้ไงเออไม่ให้ไปละงอน
เฮ้ยฮาเกตข้างหลังนี่กูให้มึง
ไหนฮาเกตไรมั่วไม่ใช่ชื่อฮาเกตอย่ามา
มึงอย่าแย่งคนพิเศษเลย ไอ้แก่นี่
อะไรครับพี่เลียหีกินเค็มเฮ้ยขอบคุณครับพี่
กูด้วยมันแตกสัตว์
ขอบคุณพี่เลียหีกินเค็มด้วยนะครับผม
โอ้ค้าง
กูชอบเลยกูชอบไอ้เหี้ยไม่เขาได้
เอออีไต้อีครับอีครับพอครับพี่
ที่เรามาที่เรามาที่เรามา
อะไรพี่เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ จริงปะเนี่ยพี่จริงปะเนี่ยโอ้โหโอ้โหขอบคุณครับพี่โอ้โหขอบคุณครับ ครับผมเอาตามไปพี่เอาลงน้ำนะพี่นะ
ยิงกูทำไมยิงแอดมินดิ
ไอ้เหี้ยมาคนเดียวเลย
ยิงไงตายเท่เลยอยากยิงมันขึ้นมาอ่ะ
ครับผม เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงใช้ได้ผลว่ะ เฮ้ยกูจะมาเกรียนคนไอ้เหี้ยกูกลายเป็นคนขอของไปแล้ว
แตกไอ้เหี้ย ไอ้ยิงไม่ได้ไม่ได้
พัดแตกอย่าแหกปากไอ้ควาย
เฮ้ย
พี่ชื่ออะไรวะพี่
ผมเป็นคนธรรมดาครับ ผมชื่อคน
พี่นาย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 
เอาเอเวเอาเอเว
เรียกผมว่าพ่อหนุ่มร้อยเสียงเข้าใจไหม
ผมอยากเอานายว่ะพี่
พี่ชอบไอ้เหี้ยแค่ไหน
โอ้ยขอบคุณครับพี่โอ้พี่ให้เลยเหรอพี่เป็นคนดีจริงเลยมาเดาตูดทีมาแล้ว
พี่นายพี่นายพี่นาย
โอ้ขอบคุณครับผมมีปืนมีอะไรใช้แล้ว โอ้ยพี่เป็นคนดีจริง มีอะไรไหมพี่ไม่ต้องเกรงใจพี่ให้ได้เลยพี่
โอ้ลุง
ไม่ต้องเกรงใจพี่จัดเต็มเลยพี่
ตลกละตลกละ
ตลกเหรอพี่พามตลก
พี่นายพี่นาย
เอากระเป๋าไปดิเอากระเป๋าไปใส่
โอ้โหขอบคุณนะพี่
เก็บดีเก็บ
เพื่อนเราไปดิ
มันพังนะเว้ยพี่ไม่ใช่นี่
อะไรนะมันแพงเหรอ
มันเป็นพันที่ผมเต็ม
จริงปะเนี่ยบ้าบอคอหมูย่างเอาเก็บ
คนเองพี่
ไม่ได้พันหรอกมึงโม้ไอ้เหี้ยมึงจะโชว์คนในเซิร์ฟว่ามึงให้กูเยอะไอ้ควาย
ตามได้อะ
จริงปะเนี่ยพี่โอ้โหขอบคุณครับผม
ยิงแม่ง
ขอจะตามได้ก็ยากอยู่
นายนาย
นอ
นายที่เพื่อนเราดิ
พี่เป็นคนดีมาก
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยนี่มันไป
ตีพ่อไงสัตว์
ตีมไป
อ้าวเงียบเลยพี่ขอโทษผมไม่ได้ด่าเมื่อกี้
เฮ้ยพี่ทำเสียงตลกตลกหน่อย
ตลกอ่ะเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไร
พี่ทำอะไรได้บ้างอะทำให้ฟังหน่อย เสียงพี่
เจ็บใจโดนไก่ยิง
เฮ้ยทำไงไงวะเย้ยอยากได้เสียงนี้จะไปเลย
เสียงคนเหมือน
โอ้ ภาพแม่งโคตรสุดยอดเสียงเลย
เป็นไงพี่โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้แล้วยิงเขาแตกกันแน่อ้าวไปยังวะ
ปัญญาอ่อนความยิงอยู่
เอาเยี่ยมไปเลยเยอะ
กูตายเลยไอ้เฮียโอเคเป็นไงวันนี้ สนุกสนานอะไรกันนะท่านผู้ชมนะครับผมนะตอนแรกจะมาเกรียนคนไอชีพหายคนไม่เชื่อสักคนนะปกติไปเล่นเซิร์ฟไปอ้วนไงนะก็แบบเล่นเซิร์ฟอื่นๆเงี้ยเขาจำเสียงได้ไม่ใช่เซิร์ฟไปอ้วนอย่างเดียวหรอกเซิร์ฟอื่นด้วยนะแล้วเขาจำเสียงได้นะครับผมก็เลยแบบเฮ้ยเชื่อเราแล้วก็ยิงแม่งแตกแล้วก็วิ่งออกเลย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เชื่อกูสักคนเลยเซิร์ฟเพียนี่แม่งเอ้ยนะก็เลยมาเล่นแบบนี้แทนนะครับผมได้ของมาด้วยนะ ได้เซตฟาร์มมานะครับผมแล้วก็ ต้องบอกว่าเซิร์ฟนี้ลื่นนะครับผมอย่ามองเรื่อง ping นะมอง FPS ผมนะครับผมเป็นหลักนะฮะอยู่หน้าธรรมดายัง300 400เลยนะฮะผมจะเป็นมีไปทำเหี้ยอะไร300 400หน้าธรรมดาแต่ก็ดีอ่ะมันคือดีมากเลยนะครับผมแล้วก็หน้าตรงหน้าต่างดีมากนะครับผมมาเล่นกันด้วยนะกูบอกเลยเซิร์ฟเนี้ยมาเล่นเถอะชิบหายนะ มันมีอะไรวะเนี่ยไม่มีละ คนก็เยอะนะ เนี่ยห้อง2 2 3 3 DC นะมึงมาเล่นกันเถอะโอ้ยคนบานเบอร์นี่บานเบอร์เยอะเถอะนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมยั่วกัง4นะครับ Thailand Season 3นะครับผม Season 3นั่นเองนะ สวัสดีครับเฮ้ย ใครอยากให้เสียงหล่อๆอย่างงี้ไปอยู่ก็ทักมาได้นะลิงก์ด้านล่างนะเดี๋ยวไปเยือนเซิร์ฟแน่นอน <laughs> ไอสัตว์